Hello two check one two check one two หากคุณมีปัญหาท้องผูกถ่ายยากริดสีดวงทวารเบาหวาน ผิวพรรณหมองคล้ำ กลิ่นปากกลิ่นตัว และระบบภูมิคุ้มกันต่ำ ฟังทางนี้ เราขอแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่จะทำให้ท่านกลับมามีสุขภาพดีอีกครั้ง ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ไฟเบอร์ชนิดผงชงดื่มที่ได้จากผักและผลไม้ จากธรรมชาติหลากหลายชนิด กลิ่นหอมอร่อย กลิ่นหอมอร่อย ทานง่าย ผลิตภัณฑ์ของคนรักสุขภาพตัวจริง เพียงวันละหนึ่งแก้วทุกวัน สุขภาพดี ถ่ายง่าย สบายท้อง ลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด ชะลอการดูดซึมน้ำตาล ลดความเสี่ยงโรคเบาหวาน ช่วยดีท็อกซ์ขับล้างสารพิษออกจากร่างกาย ทำความสะอาดระบบทางเดินอาหาร ลดความเสี่ยงโรคมะเร็งลำไส้ ดื่มทุกวันดีทุกวันด้วย ซันเต้ ทุกวันสิครับ ทุกวันสิครับ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ โทร คลุมโปงสตูดิโอ